อ้าว ถ่ายตอนไหนวะ
ถ่ายอะไร
ไม่ถ่ายนม
ก็นี่ไงถ่ายแล้วนี่ไง รถไฟsu30นะครับลำนี้ส่งให้ลูกค้า นครศรีธรรมราช อันนี้ผมวิ่งล้อไม่ได้นะมันปกติมันวิ่งล้อได้แหละ แต่ถ้าวิ่งแล้วก้อนหินมันเป็นลูกรังใบจะแตก เดี๋ยวผมโยนขึ้นเอาก่อน ตอนลงเดี๋ยวลงล้อ อันนี้เดี๋ยวผมปรับชิมให้มันนิ่งก่อนนะครับ นี่นิ่งแล้วนะปล่อยมือได้ละ อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตากล้องบินบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาหวดสักรอบนึงก่อน โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตากล้องบินครับ ครับตากล้องไปบินครับ นี่ first flight ให้ลูกค้านะครับ ซ้ายมาครับ up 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 มาครับ ไม่ลงนะครับไม่ลง เลยหัวแล้วครับ up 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 ซ้ายนี้ซ้าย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  ซ้ายไปซ้าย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  up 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 โอ้ย ขวาขึ้นขวามั่ง โอเคค่อยๆซ้ายอย่าไปเลี้ยวขวาซ้าย up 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 ก่อน นี่ลงนะครับ โอเคครับสวยงามครับนิ่มกิ๊บ